หมวดที่ 11 ลักขณรูป 4 ลักขณรูปคือเครื่องหมายที่แสดงความเป็นสังคตธรรม สังขารธรรม สังคตธรรมคือธรรมทั้งหลายที่ถูกปรุงแต่งด้วยปัจจัยสี่ คือ กรรม จิต อุตุ อาหาร สังคตธรรมได้แก่ จิต เจตสิก รูป รวมเรียกว่าขันธ์ห้า จิตเจตสิก รูปเท่านั้นที่มีลักษณะรูป คือมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป อสังคตธรรม คือธรรมทั้งหลายที่ไม่ถูกปรุงแต่งด้วยปัจจัยสี่ ได้แก่ นิพพาน บัญญัติ นิพพานและบัญญัติ จะไม่มีลักษณะรูป คือไม่มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ลักษณะของนามธรรมคือจิตและเจตสิกมีสามอย่างคือ 1. ชาติ คือการเกิดขึ้น อุปปาทะ 2. ชรตา คือการตั้งอยู่ ทิฏฐิ 3. อนิจจตา คือการดับไป ภังคะ ลักษณะของรูปธรรมมีสี่อย่าง ที่เรียกว่าลักษณะรูปสี่ได้แก่ 1. ชาติ คือการเกิดขึ้นแยกได้เป็นสองขั้นตอนคือ อุปจยะและสันตติ 2. ชรตา คือการตั้งอยู่ 3. อนิจจตา คือการดับไป 1. อุปัจจยรูป คือการเกิดขึ้นครั้งแรก และการเกิดขึ้นครั้งหลังๆ จนครบรูปที่ควรเกิดขึ้นได้ของนิพพานรูป ชื่อว่า อุปัจจยะ 2. สันตติรูป หลังจากขั้นตอนที่หนึ่งแล้ว การเกิดขึ้นสืบต่อกันของนิพพานรูป ชื่อว่าสันตติ 3.
ชรตารูป คือ ภาวะแห่งความแก่ของนิพพันรูป ชื่อว่า ชรตา 4. อนิจจตารูป คือ ภาวะแห่งความดับของนิพพันรูป ชื่อว่าอนิจจตา ลักษณะรูปทั้งสี่นี้แสดงให้เห็นธรรมชาติของนิพพันรูปว่า จะต้องเกิดดับเกิดดับสืบต่อกันไปตลอดเวลา เพราะนิพพันรูปเป็นสังคตธรรม จึงมีลักษณะสามัญสามประการ คือ อนิจจังไม่เที่ยง ทุกขังทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ และอนัตตาไม่ใช่ตัวตนบังคับบัญชาไม่ได้ การเกิดขึ้นของรูปเรียกว่า อุปัจจยะ ไม่เรียกว่า อุปาทะเพราะอะไร อุปัจจยะแปลตามศัพท์หมายถึง การเข้าไปสั่งสม คือ การเข้าไปสั่งสมหลายๆกลาป จนกว่าจะครบจำนวนของนิพพานรูป ที่พึงมีได้ ในสัตว์แต่ละประเภท สำหรับพวกคัพภเสยกะ ผู้อาศัยครรภ์มารดาเกิด นิพพันรูปเกิดขึ้นครั้งแรกที่ปฏิสนธิจิต มีสามกลาปคือ กายทัสสกะกลาป ภาวะทัสสกะกลาป วัตถุทัสสกะกลาป ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ จะมีชีวิตนวกะ กลาปเกิดเพิ่มอีกหนึ่งกลาป ในสัปดาห์ที่ 11 จักขุทกะสกะกลาป โสตทกะสกะกลาป คานะทกะสกะกลาป ชิวหาทกะสกะกลาป จะเกิดเพิ่มอีกสี่กลาป รวมเป็น8กลาป การเกิดขึ้นของรูปเหล่านี้ ตั้งแต่ปฏิสนธิเป็นต้นไปจนถึงสัปดาห์ที่ 11 ซึ่งจะมีจำนวนกลาปเกิดขึ้นครบสมบูรณ์เรียกว่า อุปัจจยะ ต่อจากนั้นการเกิดขึ้นสืบต่อกันของรูปกลาปทั้งหมด ไปจนกระทั่งตายจะเรียกว่าสันตติ ไม่เรียกว่าอุปัจจยะ ยกตัวอย่างสัตว์ที่เกิดจากครรภ์มารดาเช่นมนุษย์ ที่ว่าเกิดสามกลาปนั้นจะเรียกว่าสามประเภทก็ได้ คือ กายประเภทหนึ่ง ภาวะประเภทหนึ่ง และหทัยวัตถุประเภทหนึ่ง เพราะในความเป็นจริงแล้ว แต่ละประเภทจะเกิดจากการรวมตัวของรูปหลายล้านกลาป มิใช่เกิดขึ้นเพียงอย่างละหนึ่งกลาป หากเป็นพวกโอปปาติกะปฏิสนธิเช่นเทวดา เปรต สัตว์นรก อสุรกาย นิพพานรูปเกิดขึ้นครั้งแรก ตอนปฏิสนธิมี7กลาป คือ จักขุทัสสกะกลาป โสตทัสสกะกลาป ฆานทัสสกะกลาป ชิวหาทัสสกะกลาป กายทัสสกะกลาป ภาวทัสสกะกลาป และ วัตถุทัสสกะกลาป เมื่อถึงทิฏฐิขณะของปฏิสนธิจิต ชีวิตนวกะกลาปเกิดเพิ่มอีกหนึ่งกลาป รวมเป็น8กลาปครบสมบูรณ์ การเกิดขึ้นของรูปกลาปเหล่านี้ หลังจากปฏิสนธิจิตเป็นต้นไปจนกระทั่งตายเรียกว่า สันตติ